สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะนึ่งมันค่ะ มันเหลือง มาดูกันว่ามันจะอร่อย หวานเป็นธรรมชาติไหม ไม่มีสิ่งเจือปน นอกจากมัน ไม่รู้เขาเรียกมันอะไรนะคะ ว้าว มาดูกัน นึ่งเกือบ หนึ่งชั่วโมงนะคะ ไฟ ไม่แรงเท่าไหร่ ไฟพอดีค่ะ ปิดฝาเงียบ สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่เรากำลังนึ่งมันไว้ Happy ต่อก็จะพาไปดู อันนึงอันหนอ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ไม่ใช่นะคะ อันนี้ให้ดูว่า พริก หยวกที่เรากินนะคะ ที่มันเป็นลูกเหมือนแอปเปิลนะ ไม่รู้เขาเรียกพริกอะไร กำลังออกดอก ปลูกตามมีตามเกิด ไม่รู้มันจะเป็นลูกติดให้หรือเปล่า นี่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะคะ ที่เราจะไปดูกัน แต่ให้ดูว่า ปลูกขึ้นเฉยเลย นี่ มีดอกไม้ด้วย มีมะละกอด้วย รังรัดนะคะ ให้เราไปดูกัน แดดร้อนมากเลยค่ะ ดอกเฟื่องฟ้าสีสวยมาก เคยมาดูแล้วล่ะค่ะครั้งหนึ่ง แต่ตอนนั้นมันยัง รังเล็กๆ แต่ตอนนี้ใหญ่แล้ว รังใหญ่แล้วค่ะ นี่ เขาเรียกมิม หรือ นี่ไงรังมิม ไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่า เป็นผึ้งชนิดหนึ่งที่ตัวเล็ก ตอนนี้รังใหญ่แล้วค่ะ เขาไม่ทำร้ายคนหรอกค่ะ เราก็อย่าไปทำร้ายเขา ถ้าอยากกินเราก็ซื้อเอาข้างทางเอาที่เขามาขาย หาตามป่า อันนี้เขามาอยู่ให้เราชื่นชม อยู่ต้นเฟื่องฟ้า แบบใหญ่มาก หาดูยากนะคะ นอกจากว่าเห็นตอน อ่า ตอนที่เขาเอามาขายแล้ว แต่ไม่เห็นแม่เขา ดูดิ เขาให้เราดูใกล้ๆเลยนะคะ ว้าว แต่ต้นไฟฟ้า ตอนนี้รังใหญ่แล้วค่ะ ก็ พยายามรุ้นกับเขาว่า ให้เขา ผลิตลูกผลิตล้างเยอะๆ แล้วให้เขารีบไป กลัวมีคนมือบอน มาทำร้ายเขา ให้ดูอีกฝั่ง นี่ดูสิรังใหญ่มากเลยนะคะ แต่มันดูไม่ชัดเนาะ เขาก็กินเกสรดอกไม้ หาน้ำหวาน ดูดิ ยัวเยียยัวเยียเตรียมไปเบิดเลย เห็นบ่ แบบงามเลย ตัวบอกไงเลย ดูดิ นี่ให้ดูก่อน ลองชูดิ รังใหญ่มากเลย ดูดิ ตอนนั้นมาดู รังเขาเล็ก เล็กนิดเดียว โอเคค่ะ ให้ดูแค่นี้แหละ ใกล้สุดแล้วนี่ เราไม่ทำร้ายเขาก็ไม่ทำร้ายเราค่ะ โอเคค่ะ สวยไหม ดอกเฟื่องฟ้า สวยมากเลย มีสีส้ม สีบานเย็น นี่สีบานเย็น ยังสวย เพีย เพีย ดอกไม้บ้านเราที่เมืองไทย หน้า แล้งนี่แหละค่ะ ดอกไม้ออกเยอะหลายพัน มีแต่สีสัน แต่บ้านเรามันอากาศไม่หนาว มันก็เลยไม่เหมาะกับการชมดอกไม้ เหมือนเมืองนอกเมืองนาที่แบบ อากาศเย็นสบายแล้วดอกไม้ผลิบาน แต่บ้านเราอากาศร้อนแต่ดอกไม้ผลิบานหน้าร้อน เยอะกว่าหน้าหนาว นี่เฮ้ยอย่างงามอย่างงาม ปักงามเลยพี่น้องแสบตาเลยเบิง ดอกไม้อีหยังเห็นเฮาแสบตาได้ดอกเฟื่องฟ้านี่แหละค่ะ อย่างสวย อุ้ยเนาะเนาะแบบงามเลยนี่ชอบบักใหญ่หนึ่ง อุ้ย พี่น้อง Happy ต่อกันเนี่ยไม่เห็นดอกมันแดดแหมมันมืดแล้ว สายตามันปรับบ่ได้ อย่างงามเลยเดีย อุ้ยอยากสวยงาม ดอกไม้กับนาคนอะไรสิใหญ่กว่ากัน นี่นาคน นี่ดอกไม้ สวยเนอะ แสบตามาก โอ้มีแบบเป็นพวงด้วยนะคะ นี่ ไม่มีใบเลย มีแต่พวง พวงดอกไม้นะคะ เพื่อ สวยมาก อุ้ย เป็นพวงแบบ โอ้ ดูสิคะ เป็นพวง สวยฮารุฮารา นี่คือดอกเฟื่องฟ้านะคะ หลายพันมากเลย เขาไม่มีใบเลย มีแต่ดอก ตอนที่เป็นพวงใหญ่ เป็นช่อใหญ่ก็จะมีใบ แต่ไอ้ตัวนี้เนี่ย ไม่มีใบเลยค่ะ ที่เป็นเป็น ช่อเป็นพวงเลย ว้าว โอเคค่ะ อืม แบบงาม แบบงาม จะให้ดูไหม ดูดิ เขาอยู่แบบ เราก็จะไม่ทำให้ รุนแรง เราก็จะทำเบาๆ ไม่ให้เขาตกใจ อีกรอบหนึ่ง ดูดิ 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 โอ้ น้ำหวาน มีช่องว่างด้วย เห็นไหม น้ำหวาน น้ำหวาน ให้ดูอีกรอบ ดูดิ มีช่องว่างด้วย ดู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  น่าจะเป็นน้ำหวานเขานั่นน่ะ โอ้ เกสร โห รังใหญ่ค่ะ ตัวนี้รังใหญ่มาก โอเคค่ะ มาค่ะ ได้เวลาเปิดฝา แล้วแฟม น่าจะสุกแล้วล่ะค่ะ ตอนแรกว่าจะเอามือหัก มือหักให้ดู หักมันให้ดู แต่ดูแล้วมันน่าจะร้อน น่าจะจับ มาหักให้ดู <laughs> คือว่า เฮ้ย สุกแล้วแหละ ถ้าเรา ถ้าเราหักตัวใหญ่ว่ามัน โอ้ ไม่ต้องหักแล้วค่ะ ถ้าเรา เราต้องดูตัวใหญ่นะคะ ถ้าตัวใหญ่สุกแปลว่าตัวเล็กสุก โอ้โห สุกแล้ว สุกอะไรพี่น้อง อยากน้ำกันบ่ ปาด คือเป็นแต่แซ่บแท้วะ เว้ย เบิ่งนี่ฮะ ปิดไฟก่อนเด้อ ว้าว นี่ ดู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  โอ้ยน่ากินมาก เดี๋ยวจะกินให้ดู แล้วชิมให้ดูค่ะ หวานมากเลยค่ะ กินทั้งเปลือกเลยนะคะ เพราะว่าเปลือกเขาบางมาก เรียวๆยาวๆ ร้อน อยากให้ อยากกินให้ท่านผู้ชมดู หวาน หวานค่ะ หวานพอประมาณ อร่อย สมคำล่ำลือ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Happy ต่อด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลัง กลับมาทำให้ดูใหม่ จะนึ่งจะต้มหรืออะไร จิปาถะกันไป เบ็ดเตล็ดกันไปค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ มันก็ร้อน คนก็ร้อน อืม ขอบคุณค่ะที่รับชม